ขอโทษด้วยนะครับเรื่องเอ่อเทปเกมเอ่อ BioShock Infinite นะครับ อาจจะหายไปหนึ่งเทปนะครับ ก็คงไม่ว่ากันนะครับ คลิปต่อไปนี้นะครับจะข้ามมาหนึ่งอ่า mission นะครับ ก็รับชมคลิปให้สนุกนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ จาก part ที่แล้วนะครับ ก็นะ ไม่อยากจะพูดหรอกแม่ง หาหาทางออกต้องนาน แม่งอยู่ใกล้ๆเลย ชิบหาย อ่า ขอหน่อยนะครับ เฮ้ย เจอเจอตู้ แล้วแม่งก็มาเฟซตอนที่กู cast เกมอยู่ด้วยนะครับ เพื่อนกูแต่ละคน แม่กูเลยอยากเอาตีนไปเกี่ยหน้าจริงๆ ถ้าไม่อยากคิดว่าเป็นรุ่นพี่นะ เออ ไม่ต้องมานอนหรอกครับ อันนี้ขายอะไรอ่ะ ขาย ขาย ขายเสื้อผ้า เหมือนมีก้อนชีสวางอยู่ไงก็ไม่รู้
Our prophet, Father Comstock,
อะไร ลูกซองกับ
seven.
นี่ กูไม่ใช้เอาสไนอ่ะ กูเกลียด
Hell, I don't even
โคตรเกลียดสไนเลย บางคนแม่งบอกมีแต่คนบอกว่า พี่อย่าเล่นสไนเถอะ แม่งโหด แล้วก็ต้องเป็นกูทุกรอบ
Is that you?
เออ เร็วๆเหอะ กูขี้เกียจไปใส่ซับ
Caught up in some kind of jam here.
แล้วคนก็ฟังไม่รู้เรื่อง แล้วกูก็ไม่ได้อ่าน
Keep the shock jockey?
อ่านไม่ค่อยออกด้วย
Tin soldier Comstock wants my boys dead. We won't die at his hands.
เออ
There's going to be trouble.
เอาก็ได้ เอายัง โอ้ไอสัตว์นี่นี่ ระยะไกลหรอ ระยะไกลหรอ อะไร อะไร กูเอาลูกกระสุนแป๊บ อะไร อะไร เออ คิดว่ากูกลัวเหรอ ใช่ กูกลัว มันพูดถูก
Just give us the shock jockey.
เฮ้ย เพลงคลาสสิกกับของ โอเค เฮ้ย น้ำยาสามสี เลือกถูกก็ที่มา
Feel better already.
อ่า เจอพลิกล็อกนะฮะ อ่ะ ต้องรีบทำภารกิจนะครับ ไม่งั้นคลิปมันจะยาว ยาวเหมือนคลิปที่แล้ว สิบห้า นาทีอ่ะ โง่ครับ
Bandages
หาทางออกไม่เจอ
The right materials aren't always at hand.
ต้องเข้าไปทีละด้านจริงๆเหรอ เราต้องรูทของก่อนนะฮะ เป็นสรรพนาม สรรพเนียม
It's the Boxer Rebellion.
What happened there?
In Peking,
เข้าไปกูจะได้ออกมาไหมเอ้ย
city to the torch. Of course, that's not how Comstock tells it.
เอาไปทางนี้ใช่ไหมตกลง เหมือนไอพวกหนังหนังหนังไทยหนังจีนหนังอะไรเงี้ย
Was yellow skin and slanted eyes that did betray us with their lies until they crossed the righteous path.
Oh, I read about this. Comstock led the Colombian troops to Peking.
อ๋อถึงนี่เหรอ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอะถุงยา ฟังดีๆนะถุงยานะฮะ อย่าฟังผิดนะฮะ เฮ้ยมีพลิกล็อกด้วยเว้ย
Wishes he was a real
I don't want to do this, Slade. Just give me what I need.
เดินเล่นไปนะครับผมจะไม่แปลให้ฟังอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าไม่ได้จบจบจกทุย
Me amongst the ghosts.
เธอเธอเก็บของมาให้เรามั่งไหมเนี่ยเรา
Wounded Knee. He means us to head to the other display.
อลิซาเบธตัดผมสั้นจะเป็นไงวะชิบหาย
Comstock's tin soldiers coming to silence us.
เออเร็วๆเธอ
True patriots. The history
เดี๋ยวคลิปมันจะยาว
their books.
เอาเอาเอายังไงเราอะยังไงเราอะ เฮ้ยชิบหายละชิบหายละ ชิบหายละ มาได้ทุกวี่ทุกวันเลยนะมึงอะ เริ่มเบื่อแล้วนะ โอ้ยไม่ดังกว่าพันสองแล้วอะ
The tin soldier is taking credit for the deeds of the
โอ้ย กูตกใจนะมึงรู้ป่ะเนี่ย
companion, young lady.
ชิบหาย
Himself in glory on December twenty-ninth, eighteen ninety.
อ่าขอบคุณครับ อ่าเปิดไว้ไงแหละเออกูก็ไป
You, you were
อีกแก อ่ะกูติดขอบไปแล้วกัน
That wounded I can see it in your face.
แล้วก็ปิดไปด้วยนะดู
Booker, tell her how we strode that battle.
เออไม่ต้องสวดนานหรอก
Sparta. I still hear the screams.
โอ้ย กูก็ยิงว่าวด้วยนะ อะไรจะดวลปืนเหรอ ลอยไปก่อนนะจ๊ะ ลอยไปก่อนนะจ๊ะ อ๋อ ไอพลังนี้นี่หว่าที่เจอใน intro อะ intro intro ของ part แรกนะฮะ intro เอ้ยไม่ใช่ดิ ไอ้เหี้ยกูลงผิด มันไม่ใช่ intro ของ part แรกนะฮะมันเป็น intro ไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เกมนี้นี่ใครไม่ชอบเลือดห้ามดูนะฮะ ฮะ ลอยนานๆนะจ๊ะ แหมพลังพลังไอ้นกนางแอ่นนี่รู้สึกว่ามันจะไอ้นี่
This, I have no quarrel with these men.
จริงๆนะ มีแต่คนซื้อมาใช้นะครับ
I never claimed to be no hero.
ฉันเนี่ยแหละคือฮีโร่อะไรอย่างงี้ป่ะ
You try to erase.
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ search อ๋อกินไม่ได้ พลังเต็มอยู่นะ
What did Slate mean? What did she try to erase?
Now that you're out of yours, you might realize cages have their advantages.
ไม่กล้าเข้าไปอ่ะ
The choice is better than none,
ขี้เกียจ หาของ
Mister David.
ไอสัตว์ตกใจ
Yeah.
อ่า รีฟิล ไม่ใช่
What if you woke up one day and realized you didn't like what you chose?
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย ไม่เอา จะหือทำหาอะไรเนี่ย อ่า reload แป๊บ ชอบมากเลยลูกซองอ่ะ แม่งแรงชิบหายเลย อ๋อ เพิ่มเลือดแน่ ยังไงต่อ ทางนี้เหรอ โห ไอชิบหาย ตกใจ ตกใจนะเนี่ย ตกใจนะเนี่ย แม่โผล่มาสักกูตกใจเลย อ่า ยังไงครับ ยังไงครับ อ่า โอ้โห ลานโล่งๆนี้เหมือนน่าจะเจอบอสยังไงก็ไม่รู้
The seed of the prophet
อะไร
laying
เมื่อกี้เรา วะ
Our Lady, but for a single week.
คันตาเลยเนี่ย
Comstock had a child. My books never mention anything about a child.
That's quite an omission. I can't imagine
นี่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 พริกหมูพริกหมู อ่า
The child took ill, and Our Lady prayed for the prophet's heir day and night.
ต้อง ใช้จ็อกจ็อกเกอร์กอกปะจับปะเกอร์
That's my tower.
ในการพลิกล็อกนะ
While Daisy Fitzroy has murdered my
รู้สึกว่าต้องให้ไอตัวที่พูดอยู่เนี่ย มันใช่ป่าวะ น่าจะใช่อะ ให้มันพลิกล็อกอะ ให้มันล็อกเองอะ ให้มัน unlock เองอะ อธิบายยากว่ะ
Am I?
You're Comstock's daughter.
No, I can't be. I, I can't.
He wants you to follow in his footsteps.
Well, I want a puppy, but that doesn't mean I'm gonna get one.
โอ้ไม่อยากมองหน้าเลยอะ
Can you get this open?
เออ ขายไปนั่นแหละครับ ขอบคุณนะครับ เอ้ยเจอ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  โอเคครับ ตัด part ดีป่าวะ ตัดตัดนะฮะ ตัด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 นะครับ ตัด part เลย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวนะครับ